น้องแป้งแพ็ค bushing เหรอ ทำไมใช้แม็กอะคะ ทำไมไม่ใช้เครื่องซีล
ใช่ค่ะพี่แพ็ค bushing อยู่ค่ะไอ้เครื่องซีลตัวเนี้ยมันแพ็คไม่ค่อยติดอะพี่ไอ้แผ่นสีน้ำตาลตรงเนี้ยมันขาดขาดยับยับอะเวลาแพ็คมันเลยไม่ค่อยติดแป้งก็เลยต้องใช้แม็กเนี่ยค่ะ
แผ่นสีน้ำตาลนี่เหรอคะน้องแป้ง
ใช่ค่ะพี่
แผ่นสีน้ำตาลตัวนี้เราเรียกว่าแผ่นรองลวดซีลค่ะน้องแป้ง ขาดยับไหมแพ็คแล้วไม่เรียบนะคะ เราสามารถเปลี่ยนได้นะน้องแป้ง
เอ้าเปลี่ยนได้ด้วยเหรอพี่แล้วแป้งต้องทำยังไงบ้างอะ
เปลี่ยนได้ค่ะน้องแป้ง เดี๋ยวพี่จะแนะนำวิธีการเปลี่ยนง่ายๆให้ค่ะ
ไปกันเลย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ INDYPLASTIC นะคะ จะมาแนะนำ3วิธีง่ายๆสำหรับการเปลี่ยนแผ่นรองลวดซีลให้น้องแป้งและเพื่อนๆได้ดูกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เรามาดูกันว่าอุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรกันบ้างค่ะ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะ เราจะใช้เป็นไขควงหัวแฉกนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะจะใช้สำหรับแกะน็อตแล้วก็เอาแถบสแตนเลสที่ติดกับตัวเครื่องซีลมือกดตัวนี้ออกค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นกรรไกรหรือว่าคัตเตอร์ก็ได้นะคะ เอาไว้สำหรับตัดผ้าซีลนั่นเองค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ จะเป็นไม้บรรทัดกับปากกาหรือว่าดินสอก็ได้ค่ะ เอาไว้วัดขนาดนะคะ เราจะได้เทียบกันได้ว่าชิ้นเก่าขนาดเท่าไหร่ แล้วเราจะได้เอามาเทียบกับตัวใหม่ที่เราจะตัดค่ะเครื่องซีลชนิดมือกดแบบนี้นะคะ เมื่อเราใช้ไปนานๆแล้ว แผ่นรองซีลที่เป็นสีน้ำตาลตรงนี้ค่ะ จะเกิดการชำรุดขาดไหมนะคะ เราสามารถเปลี่ยนได้ ซึ่งวันนี้นะคะ อินดี้จะมาแนะนำ3ชนิดผ้าซีลที่สามารถใช้กับเครื่องซีลแบบนี้ได้ค่ะ ชนิดที่1นะคะ จะเป็นผ้าซีลแบบไม่มีกาว หรือว่า Teflon glass fiber ค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าซีลที่สามารถใช้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ เวลาจะใช้งานเราเพียงแค่วัดขนาดและตัดเท่านั้นเองค่ะ ผ้าซีลชนิดต่อไปนะคะ เป็นผ้าซีลชนิดมีกาวค่ะ หรือว่า Teflon glass tape with liner นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะมีกาวในตัว มี liner สีเหลืองๆนะคะ เวลาใช้งานเพื่อนๆวัดให้ได้ขนาดแล้ว ลอก liner ออกแปะไปได้เลยค่ะ มาถึงชนิดที่3ค่ะ จะเป็นเทฟลอนเทปนะคะ งานตัวนี้นะคะมีหน้ากว้างให้เพื่อนๆเลือกหลายขนาดนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งเครื่องซีลมือกดเท้าเหยียบอัตโนมัติ หรือแม้แต่โรงงาน packing ก็สามารถใช้งานตัวนี้ได้ค่ะ ยาวถึง 10 เมตรเลยนะคะ ต่อ 1 ม้วนมีกาวในตัวด้วยค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนที่ 1 เลยค่ะ เพื่อนๆนะคะใช้ไขควงหัวแฉกแบบนี้นะคะ ขันน็อต ที่ติดอยู่กับเครื่องซีลมือกดนะคะ ถ้าเครื่องซีลของเพื่อนๆนะคะ เป็นขนาดเดียวกับที่แอดมินนำมารีวิวนะคะ จะมีแถบสแตนเลสทั้งหมด 2 ฝั่งแบบนี้นะคะ แล้วก็มีน็อตนะคะ ฝั่งละ 3 ตัวค่ะ แต่ถ้าเป็นเครื่องซีลที่มีขนาดเล็กกว่านี้นะคะ 4 นิ้วหรือว่า 9 นิ้ว จะมีน็อตที่แถบสแตนเลสฝั่งละ 2 ตัวค่ะ เพื่อนๆแค่ไขเอาน็อตออก ให้ครบทุกตัว เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาแถบสแตนเลสพร้อมน็อตออกแล้วค่ะ มาถึงขั้นตอนที่ 2 แล้วนะคะ หลังจากเพื่อนๆเอาแถบสแตนเลสออกนะคะ เพื่อนๆจะเห็นผ้าซีลที่อยู่ติดกับตัวเครื่องซีลนะคะ เราสามารถนะคะลอกของเก่าออกจากแผ่นรองลวดซีลได้เลยค่ะ ลอกออกแบบนี้เลย หลังจากที่เพื่อนๆลอกแผ่นรองลวดซีลออกจากตัวเครื่องแล้วนะคะ เรามาวัดขนาด โดยจะใช้ขนาดจากแผ่นรองซีลอันเดิมเป็นหลักนะคะ เรามาวัดความกว้างและความยาวกันเลยค่ะ ความกว้างของแผ่นรองซีลตัวนี้นะคะ อยู่ที่3เซนติเมตรค่ะ หรือว่า 30 มิล เรามาวัดความยาวกันค่ะ ความยาวนะคะ จะอยู่ที่ 30 เซนหรือว่า 300 มิลค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อเราได้ขนาดแล้วนะคะ เรามาวัดกับแผ่นรองซีลแผ่นใหม่ที่เราจะใช้งานกันค่ะ เดี๋ยวแอดมินนะคะ จะใช้เป็นแผ่นรองซีลชนิดไม่มีกาวก่อนค่ะ วัดหน้ากว้างอยู่ที่3เซนติเมตรและยาวที่ 30เซนติเมตรนะคะ เช่นเดียวกันนะคะกับผ้าซีลที่มีกาวในตัวหรือว่าเทฟลอน gas tape with liner นะคะ เราวัดหน้ากว้างที่3เซนติเมตรและก็ยาวที่ 30เซนติเมตรเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาวัดและตัดกันเลยค่ะ เราวัดความกว้างตรงนี้เลยค่ะ3เซนติเมตรนะคะ และความยาว 30เซนติเมตรตรงนี้นะคะ ชนิดมีกาวในตัวเทฟลอนกับเทป with liner ก็วัดเช่นเดียวกันค่ะ กว้าง3เซนติเมตร ยาวที่ 30เซนติเมตรนะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆแค่ใช้กรรไกรค่ะ ตัดตามขนาดที่เราวัดได้เลย ตัดง่ายๆเหมือนเราตัดกระดาษเลยค่ะ ตัดทั้ง2ชนิดเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เราได้งานที่ได้ตามขนาดที่เราต้องการแล้วนะคะ ทั้งแบบชนิดไม่มีกาวและชนิดมีกาวนะคะ แต่สำหรับม้วนเทปนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เราแค่วัดหน้ากว้างที่ต้องการนะคะ หน้ากว้างที่เราจะต้องใช้คือ3เซนนะคะ3เซนหรือ30มิลก็คือได้เป็นม้วนนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราได้ขนาดผ้าซีลทั้ง3ชนิดครบแล้วนะคะ เราจะมาทำการเปลี่ยนกันค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะเริ่มจากผ้าซีลไม่มีกาวนะคะ สามารถใช้ได้ทั้ง2ด้าน เพื่อนๆทาบลงไปบนลวดนำความร้อนเลยค่ะ จะใช้ด้านไหนก็ได้นะคะไม่ต้องกังวลว่าผ้าซีลจะหลุดเลื่อนหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะใช้แถบสแตนเลสตัวนี้ล็อกทับอีกครั้งเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ มาถึงตัวนี้ค่ะ ผ้าซีลชนิดมีกาวนะคะ ตัวนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ ก่อนใช้งานนะคะ เพื่อนๆแค่ลอกผ้าซีลออกจาก liner แบบนี้ค่ะ มีกาวในตัวสามารถใช้งานได้ด้านเดียวนะคะ ลักษณะการติดตั้งก็เหมือนกันเลย ทาบลงไปบนลวดนำความร้อนแบบนี้เลยค่ะ ทาบลอกแล้วก็ลูด ให้เรียบเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะใช้แถบสแตนเลสล็อกอีกชั้นหนึ่งเหมือนกันค่ะสำหรับม้วนเทปแบบนี้นะคะ ได้หน้ากว้างที่ต้องการแล้วก็แค่ลอกออกจากม้วนแบบนี้ค่ะ ลอก แล้วก็ทับลงไปบนลวดนำความร้อนเหมือนเดิมเลยค่ะ ทับและลูดให้เรียบแบบนี้ค่ะ รูดให้ได้ตามความยาวที่ต้องการนะคะ เมื่อได้ตามความยาวที่ต้องการแล้วเพื่อนๆแค่ใช้กรรไกรค่ะ ตัดแบบนี้ได้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้ง 3 ชนิดนะคะ ทุกขั้นตอนเลยจะต้องถูกล็อกด้วยแถบสแตนเลสอีกครั้งแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนสุดท้ายกันค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 3 กันแล้วค่ะ หลังจากที่เราแปะผ้าซีลลงไปบนลวดนำความร้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องใช้แถบสแตนเลสล็อก ติดกับเข้าที่เดิมให้แน่นนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ล็อกน็อต เข้าที่ล็อกน็อตติดกับแถบสแตนเลสทั้งสองฝั่งเข้าที่เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะน้องแป้งง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ
ง่ายมากๆเลยค่ะพี่แถมแป้งยังเลือกแผ่นรองซีลได้ตั้ง3ชนิดเลยค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะน้องแป้ง แผ่นรองซีลนะคะที่มากับเครื่องซีลแบบนี้ เวลาใช้งานไปนานๆจะชำรุดและสึกหรอนะคะ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนตามขั้นตอนที่อินดี้แนะนำไปได้เลยค่ะ กลับมาใช้งานได้ดีเหมือนเดิมเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะทางน้องแป้งและเพื่อนๆนะคะ ต้องเช็คความพร้อมของเครื่องซีลเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานกันด้วยค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังมีข้อมูลที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติม สามารถส่งคำถามมาได้ใต้คลิปนี้เลยใช่ไหมคะน้องแป้ง
ใช่ค่ะพี่
และนอกเหนือจากนี้นะคะ ยังสามารถติดต่อเราช่องทางไหนได้อีกคะ
ที่ Line แอดค่ะ @INDYPlastic ค่ะ มีแอดนำหน้านะคะ
และเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราชาว INDYPLASTIC ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลสาระดีๆ แบบนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย